สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ก็อยู่กับช่องแม่นันแม่ไอติม ชาแนล นะคะ ก็วันนี้เราจะพาไปดูเสียนกจะพาเจ้านำโชคขนรถไถไปให้พ่อของเจ๊โบกันนะคะ ทุกคนดู เดี๋ยวเราไปดูเจ้านำโชคกันค่ะ นี่นะคะ เจ้านำโชค เมื่อวานก็เพิ่งมาจากตลาดยโสนะคะ ตอนนี้ก็ต่อด้วยปลายทางอุบลกันจ้า อันนี้เสียนกก็ไปเอารถไถอยู่นะคะ ทุกคน มาดูกันว่าเสียนกจะเอารถไถขึ้นเจ้านำโชค 12 ล้อยังไงนะคะ ทุกคน ก็ตอนนี้ก็ทำรถให้พ่อเจ๊โบเสร็จแล้วนะคะ ก็เอาไปให้แกเนาะ เพราะว่าเห็นเจ๊โบบอกว่าที่อุบลก็คือฝนสองสามรอบแล้วนะคะ ทุกคน ก็น่าจะพร้อมที่จะไถนาได้แล้วนะคะ นี่เนาะ เอาเข้ายังไงนี่ <laughs> อันนี้ก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวเราต้องรอดูนะคะ แกก็ถอดแต่นี้มาก่อนเนาะ แล้วก็ท่อนะคะ ท่ออยู่ตรงนู้นข้างหน้าสุดเลย ตอนนี้แกก็ไปขับรถไถมานะคะ ตอนนี้เจ๊โบก็น่าจะกำลังเก็บของอยู่หรือเปล่า ไม่แน่ใจว่าไปนอนหรือไปกลับเลยนะคะ นี่เราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเนาะ แต่วันนี้ร้านน้ำเจ๊โบไม่ได้เปิดนะคะ เราก็ไม่แน่ใจว่าไปกลับหรือว่าไปนอนหนึ่งคืนแล้วค่อยกลับมาพรุ่งนี้ตอนเช้าหรือเปล่านะคะ นานมาแล้ว มาแล้วทุกคน <laughs> ซิ่งมาก เดี๋ยวเรามาดูกัน เจ๊โบตามมาด้วยหรือเปล่า ไม่งั้นใครจะช่วย นั่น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 จะซูมให้ดูนะคะ เท่มาก รถไถขัดคอ รถไถขัดหัว เจ๊โบยังไม่อาบน้ำอีกอะ เอาถอยหลังเข้าบ่ เราไปถึงนั่นมีที่ลงไหมหรือยังไงนะคะ ก็น่าจะมีที่ลงแหละ นอน นั่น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  เดี๋ยวนี้ก็พากันยกเข้าไปนะคะ นี่นะคะ ป้าง ไปเที่ยวไหน จะไปเที่ยวไหน เที่ยวอุบลนะ เที่ยวอุบลบ่ มาอุ้ม อุ้ม อ่ะ เก็บไปกับใคร เอาขึ้นเฉยๆ ใส่ล้อนะคะ หนึ่งล้อ หาก้อนหินนะคะ ที่ขึ้นดีมาก แน่น นั่น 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 ตอนนี้ก็ขึ้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน ชนหัวนะ ไปเลย ไปเลย หัว โอ้โห รถขนรถได้ทั้งคันนะคะตอนนี้ <laughs> แจ๋วมาก เอาขึ้นเสร็จแล้วนะคะ เอาขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน
เอาไม้หน่อย ไม้สี่เหลี่ยมมันน่ะ
ภายในเจ้านำโชคนะคะ ดู แค่บันไดเนี่ยก็เสมอกับหัวนั่นแล้ว <laughs> โอ้ย นี่นะคะ สะอาดมาก สะอาดกว่ารถเราอีกทุกคน ก็มีจอด้วยนะคะ นี่เนาะแบบนั่งแล้วแบบสูงอะ่ะ สูงมากภายในของเรานะคะ ยังไม่ทำ VIP นะคะ ทุกคนก็รอดูตอนต่อไปนะคะ มีกล้องด้วย มีกล้องน้อยๆด้วย โดนแดดแล้วแบบสวยมาก เห็นรถดำคันหนึ่งอะทำทูโทนสีแบบประมาณนี้เลยค่ะทุกคน สวย แบบนี้สวยสุดแล้ว มีราวไฟนะคะข้างบนเนาะทุกคนก็จะประมาณนี้นะคะ ก็ของสาวนุ่นก็น่าจะทำราวไฟข้างบนแบบนี้หรือเปล่า แต่ว่าตอนนี้ทำยังไม่เสร็จนะคะ ทุกคนต้องรอป้ายชื่อนะคะ ป้ายชื่อสาวนุ่นดัมซิ่งเนาะนะคะ ทุกคนก็รอติดตามกันต่อไปจ้า ยาวมากอะ่ะ เออ ไปค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะเราก็จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ทุกคนก็ ฝากติดตามช่องแม่นั้นแม่ไอติม Channel ด้วยนะคะ ทุกคนตอนนี้เราก็ไปดูเจ๊ไอติมกันนะคะเพราะว่าเจ๊ไอติมนอนอยู่ในบ้านเนาะฝากติดตามแม่ไอติมด้วยนะคะ ทุกคนอย่าลืมอย่าข้ามโฆษณากันนะคะบ๊ายบายจ้า